ในศึก Royal Rumble ปี สองพันยี่สิบสาม Cody Rhodes ครับ สามารถเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ได้ และกลายเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งครับ แต่เส้นทางก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ Cody Rhodes ต้องเผชิญหน้ากับอำนาจมืดอย่างแก๊ง The Bloodline ซึ่งในศึก WrestleMania 39 หลายๆ คนคิดว่าโคดี้โค่นแชมป์อย่าง Roman Reigns ได้แน่ ๆ แต่กลับแพ้แบบสุดช็อกใน Main Event และยังเป็น Roman Reigns ที่ป้องกันแชมป์ไว้ได้ และในศึก Royal Rumble สองพันยี่สิบสี่ Cody Rhodes กลายเป็นผู้ชนะ สอง ปีซ้อนครับ ซึ่งโคดี้ไม่ลังเลเลยครับ เขาเลือกที่จะชิงกับโรมันอีกครั้งใน WrestleMania 40 แต่รอบนี้กลับยากกว่าเดิมเสียอีกครับ เพราะมี The Rock ที่เข้ามาแทรกแซงอีก แต่สุดท้ายแล้ว เสียงจากแฟนมวยปล้ำทำให้บทของ The Rock ปะทะกับโรมันต้องยกเลิกไป และเปลี่ยนบทบาท The Rock ครับ ให้กลายเป็นตัวร้าย ในขณะที่โคดี้กำลังถูกลุมล้อมด้วยอุปสรรคที่ดูเหมือนจะเอาชนะไม่ได้ครับ บุคคลที่ไม่คาดคิดก็ได้เข้ามาให้ความช่วยเหลือ นั่นคือเจ้าของแชมป์โลกเฮฟวีเวทตอนนั้นอย่าง Seth freaking Rollins เซธเสนอตัวที่จะช่วยโคดี้ในการต่อสู้กับ Roman Reigns และ The Rock ไม่ใช่เพราะมิตรภาพ แต่เป็นเพราะเขาต้องการปกป้องอนาคตของ WWE จาก The Bloodline และต้องการให้แชมป์เส้นนี้อยู่ในมือของคนที่สมควรได้รับอย่างแท้จริง ศึก WrestleMania สี่สิบ คืนที่ หนึ่ง ครับ ตลอดการแข่งขันครับ เซธแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทอย่างเต็มที่ แม้จะมีอาการบาดเจ็บเข่า แต่เขาก็ยังปกป้องโคดี้และเปิดโอกาสให้โคดี้ได้ต่อสู้ แต่ก็ถูก The Rock โกงครับ จนทำให้เซธและโคดี้แพ้ไป แต่การเสียสละของเซธนั้นก็ไม่สูญเปล่าครับ คืนต่อมาด้วยความช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยครับ จากเซธที่ยังมีอาการบาดเจ็บ เขาแต่งตัวในกิมมิค The Shield ครับ และยอมเป็นโล่ เพื่อให้โรมันเอาเก้าอี้ฟาดเซธเหมือนที่เซธเคยทำกับโรมันไว้เมื่อ สิบ ปีก่อน ความเสียสละเล็กๆ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นการทำให้โรมันเสียสมาธิ ก่อนจบแมตช์ครับ โรมันวิ่งมาจะ spear โคดี้แต่โดนเตะเข้าไป และโคดี้ครับ จับใส่ท่าไม้ตาย Cross Rhodes ถึง สาม ครั้ง และโคดี้จับกด
Finish the story!
และเขาทำได้สำเร็จครับ เขาล้ม Roman Reigns และคว้าแชมป์โลกได้ในที่สุด The American Nightmare ก็ได้ Finish the Story สักที และ Seth Rollins ก็เป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะประวัติศาสตร์ครั้งนี้ ตอนจบแมตช์ทั้งคู่ครับได้จับมือกัน แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพ จากศัตรูที่โคดี้ได้เข้ามา WWE อีกครั้งในวันแรก ได้กลายเป็นมิตรภาพที่ช่วยให้ Cody Rhodes นั้นคว้าแชมป์อย่างยิ่งใหญ่